事顺，
จะ
心欢笑，健康来，平安到，福禄至，财笼罩，家团圆，温情绕。除了小萨有点闹，其他都是心头好。
ตรุษจีนตัวนี้แม่เอา
丽天新岁月，春满旧山河，让我们在龙腾虎跃中国年味儿当中开启新的一年。
เดี๋ยวไปใส่เสียก่อน สีอย่างนี้ว่าตรุษจีนต้องสีสีแดงสีแดงแรงฤทธิ์เลส แดงแดงก็ดีเนาะ
中国年，那是中华儿女绵延万里的情感共振；中国味儿，
อีเออสันซื่อหรือจิปาจิงซือ
那是跨越五湖四海、
ในสำเนียงครับภาษาจีน
传承绽放的醇厚滋味。龙腾虎跃，中国年味。我们这档节目将带着您一块儿去聊年俗、
ว่าไอ้นี่ พร้อมแล้ว สวัสดีครับ
赏年景儿、
พี่น้องเมืองจีนพี่น้องแมว
逛年趣、享年情。
嗯，
สวัสดีปีใหม่
看年味儿，我们还特意请到了一位嘉宾，那就是唐伟老师。
ไอเมืองจีนนะครับ
唐伟老师，
对，他会帮我们借助文物的力量，来探寻一下在现在的新春习俗当中美好的祝福和期待。
โอ้ผม ขอให้พี่น้องชาวจีนทุกคน
很高兴能够和大家一起
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ
欢度中国年，畅享中国味。
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนครับ
欢迎唐老师。来吧，人都齐了，那咱们就一块儿开启一场年味之旅，咱们出发。中国年，中国味，
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ อ่า ไอ้ก่อนอื่นผม
花香龙腾虎跃中国年味由五
ขอ อวยพรให้พี่น้องชาวจีน
S 压榨花生油冠名播出。龙腾虎跃中国年味，天天五花，健康满家，
ทุกคนมี ความสุขนะครับเด้อนี่
幸福全家。
เนื่องในวันตรุษจีนวัน
龙腾虎跃中国年味由贵州茅台老酒酒业公司台源酒赞助播出。
ขึ้นปีใหม่ เมืองจีน แล้วก็ ขอให้รวยขอให้รวย
今天我们在这里欢聚一堂，
เอ้าลูกน้องอีซ่าอ้าวคือมาขึ้นอยู่ไก่ป๋าสีจิ้นผิงแท้
辞旧迎新。
เอ้าเอา
首先，
ครับสวัสดีครับ
我代表党中央和国务院，向大家致以节日的
สวัสดีปีใหม่นะครับ ป๋าสีจิ้นผิง
美好祝福。
ป๋าก็ทำคุณพ่อของผมนะครับ เสด็จพ่อผมเรียกพ่อได้พ่อผมก็รุ่นนี่แหละครับหกสิบหกสิบไป วันดีปีใหม่ไอ้
向
ผู้บริหารนะครับเด้อ
全国各族人民
ซินเจียอยู่ดีซินนี่มาใช้
和香港特别行政区同胞、澳门特别行政区同胞、
มีไทยแลนด์บ่ปะ
台湾同胞、
ไทยแลนด์ อ่า
海外侨胞拜年。
งบงบมาซอยประเทศไทยหลายๆครับเด้อป๋าสีจิ้นผิงเด้ออีหยังก็ขอให้มันฟรีฟรีฟรีนะครับ อย่าลืมนะผมยืมเงินจัก ขอเงินจักแปดพันล้านปอนด์สเตอร์ลิงไปขอน้องลิซ่าแต่งงานนี่ครับบอกซื้อป๋าสีจิ้นผิง นะครับเด้อไม่ได้บอกเหรียญได้บอกแท้บอกแท้นะครับ
春节，中国人心中最温暖的节日。
ผมบอกบอก
农历腊月二十二，
ขอบอกตามตรงเลยป๋าสีจิ้นผิงครับ
龙年春节前夕，习近平总书记来到江津西青区新口镇第六铺村，
ผม ผมนี่ ผมนับถือท่าน เปรียบเสมือนคุณพ่อของผมนะครับ
实地了解去年洪涝灾害后当地农业生产恢复等情况，看望受灾群众。
เชื่อบ่ เพราะว่าผมเบิ่งท่าน มาสี่ห้าปีนี่ผมมักในความสุขุมนุ่มลึกของท่าน เพราะว่าคันถ้าท่าน
健康
กับคณะผู้บริหารกองทัพจีน
您您老高寿了？这个八
บ่ช่วยผมนี่
八十四。
บ่มีหม้องอยู่เด้อครับ โลกเราสงสัยมันต้องเกิดสงครามบ่ต้องสงสัยครับ มันต้องเกิดสงครามขึ้นแน่นอนผมว่า สงครามโลก
看到灾后能有这样一个
ขอแต่ว่าจีนอย่าไปเข้าร่วมกับรัสเซียกับไอ้พวกไอ้
气氛和景象啊，
กลุ่มก่อการร้ายพอแล้ว
我心里特别高兴。
คันถ้าจีนสิช่วยผมขอให้ไปช่วยยูเครนดีกว่าครับ
灾后恢复，可以说咱们全国，特别是京津地区这场水灾以后
อย่าไปช่วยเถาะรัสเซียมัน ถึงสิเป็น มิตรเป็น สหายก็ช่างเถาะ
都恢复，
เขาเฮ็ดบ่ดีแหมเห็นบ่ครับ
老百姓的事情
ไปโจมตีทั่วทีปโอ้โห
是最重要的。
คำมั่นสัญญาต่างต่างนี่
这是总书记自去年九月以来第三次赴受灾地区看望慰问。
ถูกรัสเซีย โละทำลายถิ้มเบิดเอาโลด ผมขอร้องนะครับ
去年七月底八月初，
เสด็จพ่อสีจิ้นผิง
华北、黄淮等地出现极端降雨，
ท่านก็ส่ำพ่อผมผู้หนึ่งล่ะครับผมนับถือเป็นพ่อ
引发洪涝和地质灾害。
เพราะว่าเราคนเอเชียคือกัน
灾区的人民群众
จีนกับบ้านผมใกล้ใกล้กันหนึ่ง <laughs>
一直是总书记心中的挂念。二零二三年九月七日，总书记在黑龙江考察期间，
นะครับ ผมขอเสด็จพ่อ
专门前往受灾较重的
สีจิ้นผิง ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับป๋าสีจิ้นผิง
哈尔滨盛京市老街子乡龙王庙村
ขอมีความสุข
看望慰问受灾群众。
บริหารประเทศโดย
二零二三年十一月十日，
คุณธรรม
立冬后第二天，
จริยธรรม แล้วก็
华北大地寒风凛冽，最低气温已在零度以下。
ความเป็นธรรม ประเทศเราประเทศจีนนี่กำลังสิเจริญครับป๋า เห็นบ่ ทุกสิ่งทุกอย่าง
这一天，习近平总书记
เมืองนี่ก็ใหญ
来到万贤庄村，
่อลังการ
付继军热情地把总书记
งานสร้าง ขอให้ท่านทำดีจั่งซี้ต่อไปเด้อครับป๋าสีจิ้นผิง
迎进自己未来的新家。
过去老房子有多大了？呃，一百多平。
ผมเกิดทัน ผมก็เกิดทันในยุคท่านเป็นประธานาธิบดีเป็นผู้นำประเทศจีนพอดี
一天吃不做饭，这天
对。
通讯通电啊，
ผมฝากความหวังไว้กับท่านนะครับป๋าสีจิ้นผิง
这些都是
当时刚起一半房，总是到这个屋里边还摸了摸着砖，说这砖挺结实，还特别看了看他的户型。
เสด็จพ่อ ถึงมาช้าแต่ก็มานะครับ ชาวจีนพี่น้องแมวเอ้ย
这一天，习近平总书记乘汽车换火车，行程横跨北京、河北两地，
เดี๋ยว อวยพรกองทัพก่อน
入农户，访社区，进麦田，登大堤。总书记的心里始终惦念着人民。
我就是惦念着来看一下，这个冬天老百姓还能不能回到自己？
กองทัพจีนครับ ทัพบก ทัพเรือ ทัพอากาศ ทัพอวกาศ สี่กองทัพ ผมขออวยพรให้พวกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขเหรอครับ กดไลค์ก่อนครับ กดไลค์แล้วก็เพิ่มไป playlist เลย พักที่ชอบ แล้วก็พยายามรักษาเสถียร เสถียรภาพ ผมขอร้องอย่าไปรังแกไต้หวันนะครับ ปล่อยเขาไปโลด เขาต้องช่วยกันนะครับ พี่น้องเมืองจีน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย
พร้อมเป็นเอาลาวมาค่ะ ปังต่อไม่รอแล้วจ้า คลิปนี้แอดจะมาเม้ามอยเกี่ยวกับเวยป๋อกันซักหน่อยต้อนรับความปังของน้องลิซ่าของแท้ล่าสุดทางด้านเวยป๋อต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเพราะว่าแฟนคลับจีนออกมาเล่าให้ได้ฟังว่าแฟนๆลิซ่าทางจีนลงทีเดียวพรึบพร้อมเพรียงกันมากๆไม่ถึง
เว้ยป้อ ที่สำคัญที่สุดเลยครับ ผมขอ กราบขอขอบคุณ พี่น้อง
ยี่สิบ นาทีขึ้นเทรนด์เวยป๋อติดหัวข้อกำลังมาแรงคนอ่านไปหลักล้านแตะหลัก
ชาวจีนคนจีนที่ฮัก ผมกับน้องลิซ่านะครับเด้อ
สองร้อยล้านบวกบวกซึ่งพี่ท่านนี้โพสต์ช่วงประมาณวันที่
สุดที่รักของผม ผมขอขอบคุณนะครับ
แปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่เวลาบ่ายสาม
ที่ทำทุกสิ่งทุกอย่าง
ยี่สิบหกนาทีเท่านั้นนะคะ
แม่บาหาเจ็ดแม่บาเจ็ดแปดแม่บายังกระสร้างครับ
จากโพสต์นี้ก็บอกว่าติดหัวข้อกำลังมาแรงคนอ่านไปหลักล้านแตะหลักสองร้อยล้านบวกบวกแน่คืนนี้แถมแฟนๆมีติดสองแท็กเบาๆประกาศแฮชแท็กลิซ่าการจัดตั้งบริษัทส่วนตัวแฮชแท็กลิซ่าเปิดตัวสตูดิโอส่วนตัวพร้อมความเห็นของแฟนๆเฮลั่นเรียกบอสลิซ่ามาแล้วแม่จึงมีการโพสต์อวยน้องลิซ่าประมาณว่าขอแจ้งรายละเอียดบริษัทลูกสาวดังนี้
ทุกเพจ ที่สนับสนุนน้องลิซ่าผม ขอบคุณครับ นี่บอกคนจีน <laughs> ขอบคุณนะเสียเนาะอ่าอ่า ขอบคุณครับ ขอบคุณที่มีคนฮักน้องลิซ่าหลายๆแต่หมู่ใดที่เป็นไอ้พวกแอนตี้หมู่ที่บ่ชอบนี่ผมก็ ขอให้เบิ่งน้องลิซ่าไปต่อไปครับผมว่า
แล้วก็โพสต์ข่าวทางฝั่งอินเตอร์ด้วยความสนใจสื่อที่ตั้งตารอเจ้าของบริษัทที่นอกจากความสนใจบริษัทแล้วตัวเจ้าของบริษัทก็ทำให้แฟนๆทั่วโลกนั้นตั้งตารอวันนี้อยากบอกว่าวันนี้น้องลิซ่าทั้งหล่อและก็เท่มากๆตอนนี้พวกเราพร้อมเป็นเอาลาวมาและลิซ่าแล้วค่ะสมาชิกครอบครัวของเอลาวซึ่งเป็นชื่อบริษัทของน้องลิซ่านะคะซึ่งตอนนี้แอดยังไม่ได้ฟังแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้แต่ว่าหลายๆเสียงก็อ่านประมาณเนี้ยบอกว่าเอลาวเอลาวชาวเน็ตจีนก็ออกมาอวยแซบตกลงลิซ่าเป็นไอดอลที่คิดจะทำอะไรจะลงมือทำไม่ต้องให้แฟนพูดแทนนี่แหละเธอจึงสมควรเป็นไอดอลหญิงอันดับที่หนึ่งต้นๆที่อยู่ในรายชื่อบุคคลที่มีส่วนส่งเสริมกระแส
น้องเป็นคนดีแหละครับ เพราะว่าเป็นว่าที่ภรรยาของผมในอนาคตไหมครับ ฮักผมก็ต้องฮักน้องลิซ่า เปิดใจเปิดใจครับเด้อ ชาวโลก ขอบคุณครับ โอ้เมืองจีนอลังการแท้วะ ขอบคุณทุก แรง support ทุกแรงสนับสนุนนะครับเด้อ ปอกแปกไอคิดฮอดเด้อปอกแปกโอ้ ตอนนี้
Korean Wave อย่างแท้จริงขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าที่เปิดตัววันตรุษจีนซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีมีแก๊งกบนั่นก็คือแอนตี้นั่นเองค่ะมาคอมเมนต์ขอบคุณมากแม้ว่าจีนตอบโต้ด้วยการ repost แอคบัญชีเสนอข่าวเคป๊อปแสบๆซึ่งในการนำเสนอของแอคนั้นพูดถึงลิซ่าที่ก่อตั้งค่ายของตัวเองเพราะว่ารักในเส้นทางของเธอจากเมนแอคกบที่เปิดค่ายเพราะว่าชอบเสียงดนตรีมีแก๊งกบอยู่ในวงแอคนั้นเยอะอ๋อค่ะพี่ท่านเดิมก็บอกว่าแม่จีนแล้วก็ชาวเน็ตเห็นด้วยกับแอคนั้นเยอะต่อไปนี้ฉันจะสามารถพูดและก็สนับสนุนน้องลิซ่าได้แล้วขอให้การงานน้องลิซ่าเจริญรุ่งเรืองและมีชื่อเสียงแบบนี้ตลอดไปคือที่แอดนำมานี่ค่ะพี่เขากำลังโพสต์แบบ
เวลากี่โมงเนี่ย ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที ผมสิโพสเรียไทม์นะครับอันนี้ผมสิโพสใน YouTube ผม กับ ไอ ไอจี เฟซบุ๊กผมนี่มันถูกปิดผมนึกว่ามันสิใช้ได้เร็วๆมันบอกว่ารอการตรวจสอบจาก บริษัทว่าซั่น อย่าว่าเธอร้อยแปดสิบมื้อ โอ้ มา ซักเกอร์เบิร์กบอกให้แก้ผมก็บ่แก้ Facebook ก็ได้ โพส YouTube โพสไอจีผมอายนะครับเป็นไรอายอะไรบ่
real time เลยก็เล่าถึงบรรยากาศที่จีนหลังจากนั้นก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนมากแหละที่พี่เขาเนี่ยนำมาเล่าได้ฟังนะคะแต่ว่าก็ต้องบอกเลยว่าปังมากๆแฟนจีนนั้นตั้งตารอมีการมาลงภาพของน้องลิซ่าที่มีการประกาศออกมาตั้งค่ายนี้นะคะลงพรึบทีเดียวกันเลยแล้วเขาก็บอกว่าไม่ถึง
คำว่าแบบเรียลไทม์นี่ผมแห่งเรียลไทม์ครับอัดคลิป เสร็จปุ๊บผมสิโพสทันทีเลย สุภวรรณนาซายมิกซัมนอย
ยี่สิบ นาทีนะเพื่อนๆก็ขึ้นเทรนด์เวยป๋อติดหัวข้อกำลังมาแรงคนอ่านก็ปาไปหลักล้านและก็กำลังแตะเข้าสองร้อยล้านบวกๆและก็สำหรับสองร้อยล้านบวกๆนี่คืนนี้มาแน่ว่าอย่างนั้นค่ะเขาบอกว่าแท็กที่ชื่นชมยินดีในเวยป๋อนี่มันขึ้นยากนิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะมีตัวรวมแท็กแต่ว่าห้ามไม่ได้ไงด้วยความปังเวยป๋อที่ต่างชาติขึ้นยากขึ้นเย็นแต่ว่าน้องลิซ่าขึ้นเทรนทุกวันตอกย้ำความนิยมในจีนอย่างไม่มีอะไรกั้นจริงๆค่ะขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะจะแอนตี้กบจะอะไรหรือว่าพวกแอนตี้ที่อยู่บนโลกนี้ทั้งหลายโปรดฟังไว้เลยค่ะว่าลูกสาวดิฉันเป็นซีอีโอ
ปอกแปก โอ้ยหอมแก้มหอมสิกระเดเลยโอ้ยโอ้ยถอดแถวละ ยิ้มมันสิในแม่ลูกสวยอีหล่ะ ด่าเอ้ยถ่ายเนอะอีสายโตจะที่ไม่เด็ดขาดได้ตายแทนได้บ่ซื้อไอ้ เบิดเลยล่ะความหวังไอ้ สงสัยไอ้สิถึง สิ้นสุดเผ่าพันธุ์มนุษย์เลยล่ะบ่ซื้อ ไอ้ผิดหวังกับตัวนะ ไอ้ตายไปนี่ หุ่นบัดอะบอกว่าซื้อโลกนี่ผมจะ เอาอุกกาบาตมาส้นถิ่มเลยบ่ได้กันคือทำลายไหม โหดแท้ว่าเมื่อกี้นี่บอกว่าซื้อ
และก็กำลังจะปังและก็ดังๆยิ่งขึ้นไปนี่แค่ประกาศเปิดค่ายนะคะ engage ยังจุกขนาดนี้อันนี้เป็นปรากฏการณ์เกี่ยวกับเรื่องแอลลาวของลิซ่าแม่แม่จีนก็มาแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้ได้ฟังกันอย่างอันนี้บอกว่าหลังจากประกาศจัดตั้ง LLOUD อย่างเป็นทางการน้องลิสจัดตั้ง LLOUD ก็ติดเทรนด์เวยและที่แปลกคืออีพวกอินเตอร์ที่ตามด่าน้องมานานมันหายหัวไป
อ้าวคนมันหักเราเองไหน บ่ฮักผมบ่ได้อะไรอาวรณ์ปานนี้เด้ มีหยังบักหลายเนี่ยบนโลกเลย ผมก็ฮู้กันเป็นหยังผมก็ฮัก น้องว่าเคยบ่ ใจเอ้ยใจ
มีโพสต์นี้พูดแทนความในใจมามีหลายคน โดยบอกว่ายากมากจริงๆ พวกเราได้เห็นผลงานที่สมบูรณ์แบบในทุกๆ ครั้ง เบื้องหลังการเตรียมงานเธอไม่เคยเอ่ยออกมาเลย โดนด่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า อยู่กว่า ห้า เดือนในที่สุดจะตั้งบริษัทตัวเองขึ้นมาแล้วก็ทำทุกแพลตฟอร์มไว้ครบ ไม่ต้องมุด วี พี เอ็น ก็สามารถเข้าไปถึงเว็บได้ วงเล็บทางจีนบล็อกหลายเว็บและแอปของต่างประเทศ คนทั้งโลกมองเห็นเธอได้เข้าเว็บ Official ของเธอรับรู้ได้ถึงความเท่าเทียมกัน LLOUD by ลลิสาคือสิ่งที่ลิซ่าผู้ที่ทำงานอย่างหนักให้การตอบแทนกับแฟนคลับอย่างพวกเรา เปิด Official Account ในทุกแพลตฟอร์ม ป้ายบิลบอร์ดขึ้นอยู่สูงพร้อมเพียงตรงเวลาที่ทำทุกอย่างอย่างรวดเร็วไม่รีรอ ทุกคนอย่าคิดว่านี่คือโมเมนต์ที่ดีที่สุด แต่สุดท้ายที่สุดสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเว็บ Official ไม่ต้องมุด วี พี เอ็น ก็ดูได้แค่คลิกก็เข้าได้ ไม่ว่าจะคนจากที่ไหนก็ได้ดู โดนดูถูกโดนด่ามาหลักล้านคำด่า แต่ท้ายที่สุดผู้หญิงของฉันคิดรอบคอบมากที่สุดราวกับว่าเราสามารถเชื่อมโยงถึงกันได้โอ้ยน่ารักมากๆเลยค่ะ
อ่า สุดท้ายนี่ก็ผมขอขอบคุณ
ขอบคุณที่แชร์โมเมนต์ดีๆให้ได้อ่านนะคะอยากจะร้องไห้แม่ๆที่แปลมาก็ดีขอบคุณมากๆค่ะ
พี่น้องเมืองจีนนะครับที่มีความรู้สึกดีๆให้ผม Preecha Nathungmon ปากีแซบ
แอดก็ดีใจที่มีคนรักน้องและก็
พี่น้องแมวเอ้ย
support ดีมากๆขนาดนี้ส่วนพวกแอนตี้ก็ช่างหัวมันให้มันดิ้นพล่านลงข้างล่างนั่นเลยค่ะจำนวนคนรักน้องลิซ่ามีมากกว่าหลายเท่าปล่อยให้เหงาให้เด็กปอกไปเองเลยและล่าสุดนี้ทางเวยป๋อ LLOUD ก็ยังเป็นหัวข้อที่ถูกสร้างใหม่หรือว่า
ขอบคุณแทนน้องลิซ่าพร้อม ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ลิซ่าปอกแป๊กคิดฮอดเด้ออีหล่าเอ้ยโอ้ย สิบ้าตายบ่ซื้อไอ้คิดฮอดตัวครับ
Super Topic Group ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่บนเวยป๋อจริง เพื่อเป็นเกียรติแก่ค่ายเพลงของน้องลิซ่านั่น